สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ยันต์มหาจักรพรรดิ์ตราธิราช เป็นยอดมหายันชั้นสูง ค่าควรเมือง ประวัติของยันจักรพรรดิตราธิราชนั้น ในตำราท่านอาจารย์เทพสาริกบุตรที่ได้สืบมาจากสำนักวัดประดู่ทรงธรรม ท่านทิสาปาโมกได้ร่วมประชุมกับผู้ทรงวิทยาคม และรจนาพยัญอันศักดิ์สิทธิ์นี้ขึ้นมา เมื่อวันพฤหัสบดี แรมหกค่ำเดือนหก ปีพุทธศักราช ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยท่านได้จารึกลงในแผ่นหิน แล้วแช่น้ำลงในสระน้ำใหญ่ เพื่อให้ผู้ที่ร่ำเรียนพระไตรปิฎกได้ดื่มกิน เพื่อให้มีสติปัญญาดี นอกจากนี้ยันตะกรุดมหาจักรพรรดิยังถือเป็นยันคู่บารมีองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย โดยโบราณอาจารย์ท่านสรรเสริญคุณวิเศษของยันที่สำคัญนี้ไว้ว่า สามารถคุ้มครองป้องกันภัยได้ เป็นโภคทรัพย์ เจริญรุ่งเรือง บรรเทาทุกข์โทษ ซึ่งถ้าพิจารณาในเรื่องพระเจ้าจักรพรรดิที่กล่าวไว้ว่า จะมีสมบัติเจ็ดประการ หรือรัตนะเจ็ดประการ ก็คือ หนึ่ง จักรแก้ว สอง ช้างแก้ว สาม ม้าแก้ว สี่ มณีแก้ว ห้า นางแก้ว หก ขุนคลังแก้ว และเจ็ด ขุนพลแก้ว จะเห็นได้ว่าคุณวิเศษที่โบราณอาจารย์ท่านพรรณนาเอาไว้ เรื่องยันกับสมบัติจักรพรรดินั้นสอดคล้องกัน คือหากกุลบุตรผู้ใดปรารถนาจะใคร่จำเริญในลาภและยศ ท่านให้นำแผ่นยันตะกรุดมหาจักรพรรดิอธิษฐานทำน้ำมนต์ใช้กินบ้าง ลูบหน้าหรือเอารดศีรษะ จะบำบัดโรคภัยทั้งหลาย ทั้งจะมีอายุยืนนาน บังเกิดลาภยศตามแต่จะอธิษฐาน หากทำมาค้าขาย ให้เอาแผ่นยันตะกรุดนี้แช่ทำน้ำมนต์ แล้วเอาน้ำมนต์นั้นประพรมสินค้า จะทำให้ซื้อง่ายขายคล่อง ใช้น้ำมนต์ที่แช่ตะกรุดนี้ประพรมไล่ภูตผีปีศาจร้ายที่เข้าสิงสู่ผู้คนได้ ใช้แก้การถูกกระทำย่ำยี ถูกเสน่ยาแฝด หายสิ้นทุกประการ ประพรมบ้านเรือนก็ปัดเป่าเสนียดจันไรต่างๆหายสิ้น กันฟ้ากันไฟก็ได้ ถ้าหากถูกคดีเป็นถ้อยร้อยความ ให้เอาน้ำมนต์แช่ตะกรุดนี้อาบรด จะมีชัยชนะแก่คู่ความ หากจะใช้กันผู้ร้ายมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ ให้เอากรวดหรือทราย แล้วนำน้ำมนต์ที่แช่แผ่นยันตะกรุดนี้ประพรมใส่กรวดทราย จากนั้นนำไปโรยไว้บริเวณรอบๆบ้าน อธิษฐานขอบารมีพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ จงมาช่วยคุ้มครองป้องกันอันตราย บรรดาคนที่คิดร้ายที่เข้ามา หากเหยียบถูกเอากรวดทรายที่หว่านโปรยไว้ ก็จะบันดาลให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา ไม่สามารถที่จะทำร้ายเราได้เลย ตะกรุดแผ่นยันนี้บูชาอยู่กับผู้ใด ผู้นั้นจะเจริญในลาภยศไม่รู้ขาด ถึงแม้จะมีอุปสรรคอันตรายบาปเคราะห์รบกวนสักเท่าไหร่ ก็จะสามารถฟันฝ่าไปได้ มิรู้ยากรู้จน เจริญในลาภยศทุกประการ คุ้มกันสรรพเสนียดจันไรสารพัด กันคุณไสยนานาประการ หากนำติดตัวไปแห่งหนใด ข้าศึกศัตรูแพ้พ่ายไปสิ้น มิอาจทำอันตรายแก่เราได้ และยังเป็นที่รักที่ชอบแก่คนทั้งหลาย อุปเทศของแผ่นยันตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชนี้ สารพัดใช้ได้ทุกประการ ทรงคุณานุภาพเหลือจากคณานับ ประสิทธิทุกประการตามแต่จะใช้ หากใครได้ครอบครองบูชา และเป็นคนดีมีศีลธรรม ทำมาหากินด้วยความสุจริต กตัญญูต่อบุพการี ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทั้งหลายแล้ว อานุภาพความศักดิ์สิทธิ์แห่งแผ่นยันมหาจักรพรรดิตราธิราชนี้ จะดลบันดาลให้ผู้ศรัทธาและครอบครอง ได้เป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทอง บริวารมากมาย รวมทั้งมีชื่อเสียงโด่งดัง มีโชคลาภก้อนใหญ่ ได้รับทรัพย์สมบัติ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใหญ่โต เป็นเจ้านายหรือหัวหน้าคนอย่างรวดเร็ว ไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะทำการใดๆค่ะ หากแม้นมีผู้ที่คอยคิดอิจฉาริษยา ใส่ร้ายป้ายสี หรือคิดปองร้าย คนเหล่านั้นก็จะมีอันเป็นไป แพ้ภัยตัวเองไปในที่สุดในระยะเวลาไม่นาน ยันต์ศักดิ์สิทธิ์นี้สืบทอดกันมาหลายสำนัก โดยใช้บทอิติปิโสรัตนมาลา เป็นบทหลักในการลงยันต์ ตำราระบุไว้ว่าลงยันต์ตามตารางหมากรุก พอถึงข้างในให้ถอดแบบตรีนิสิงเห ตัวยันต์ประกอบด้วยหนึ่งร้อยแปดอักขระ โดยแต่ละอักขระคือหนึ่งพระคาถา ซึ่งแจกแจงได้ดังนี้คือ พระพุทธคุณ ห้าสิบหก พระคาถา พระธรรมคุณ สามสิบแปด พระคาถา พระสังฆคุณ สิบสี่ พระคาถา รวมกันเป็น หนึ่งร้อยแปด พระคาถา จากสมัยอยุธยาเป็นต้นมา มีการจัดสร้างตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชที่ถูกต้องตามตำราของวัดประดู่ทรงธรรม โดยผู้ทรงวิทยาคม หรือพระอริยเถระคณาจารย์ ตามที่มีการบันทึกไว้มีไม่กี่ครั้งดังนี้ค่ะ เริ่มจากสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว จัดสร้างเพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมัยกรุงศรีอยุธยาเช่นกัน สร้างโดยพระพรหมมุนีวัดปากน้ำประสบ สร้างถวายแด่สมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมัยรัตนโกสินทร์ได้จัดสร้างขึ้นที่วัดประดู่โรงธรรม เพื่อถวายแด่องค์สมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า สมัยรัตนโกสินทร์มีการสร้างตะกรุดมหาจักรพรรดิตราธิราชโดยอาจารย์เฮงไพวัน ฆราวาสผู้ทรงวิทยาคม จอมขมังเวทท่านหนึ่ง สร้างในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ โดยท่านได้สร้างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ตามตำราทุกประการ และในสมัยรัตนโกสินทร์เช่นกัน ทางวัดปรินายก จังหวัดกรุงเทพ ก็ได้มีการจัดทำพิธีมหาจักรพรรดิตราธิราชเพื่อสร้างตะกรุดนี้ขึ้น เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อย และที่พุทธอุทยานธรรมโกศล โดยหลวงพ่อสาลีโข หรือหลวงพ่อสมภพเตชปุญโญ สร้างในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ซึ่งท่านได้สร้างถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ตามตำราทุกประการอีกท่านหนึ่ง ใครที่บูชาตะกรุดนี้อยู่ก็ลองคอมเมนต์เล่าประสบการณ์สู่กันฟังได้นะคะ ข้อมูลที่นำเสนอนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ